โอเคได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว สรุปนะ ยุคนี้มันเป็นยุคหิวแสง พี่ธนบดีเขาก็คาดการไว้แล้วใครเห็นด้วยกดตองหนึ่ง มันจะต้องมีคนมีชื่อเสียงในสังคมเดี๋ยวพี่เต้ก็มานะสันทนะก็มาป๋าชูไม่มาแล้วไปรักษาตัว เรื่องใดที่มันดังก็จะอย่างนี้ นะ แต่ความจริงก็คือความจริงครูปรีชาบอกไว้ ใครเห็นด้วยกดตองสอง ความจริงก็คือความจริง ครูปรีชาบอกไว้ แล้วกูเนี่ยคือผู้รู้ความจริง เชื่อมั่นในกฎหมายถูกต้องพี่เอเลฟเฟนเวิลด์ใครเห็นด้วยกดตองสอง กูเนี่ยดังเงียบๆกูก็ไปอยู่ทุก story ที่พวกดังๆเขาอยู่นั่นแหละ ทนายหน้ามนกูก็อยู่ พี่จีเนียสหรือพี่อัจฉริยะกูก็อยู่ กูอยู่หมดแต่มันไม่มีใครรู้จักกูเพราะกูดังเงียบๆใครเห็นด้วยกดตองสาม กูอยู่และทุกดราม่าที่กูอยู่ กูชนะ ใครเห็นด้วยกดตองสี่ กูอยู่ทุกดราม่าเรื่องพิธากูก็อยู่ไปถามลูกศิษย์กูดูกูก็ชนะ ไม่บอกว่าชนะยังไงแต่คนตามผมจะรู้ เรื่องการเมืองกูก็อยู่เรื่องหมู่บ้านมหัศจรรย์กูก็อยู่ กูอยู่ทุกเรื่อง และกูอยู่ถูกข้างเสมอ คิดแค่นี้ นะ เงินมาแล้วก็มีพวก แค่นั้นไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ไม่ต้องตื่นเต้นเดี๋ยวจะมีมากกว่าพี่จีเนียสอีกที่จะมาเรื่องเนี้ย พอเริ่มดังให้คิดบวกว่าพ่อพายจะดังยิ่งมีคนมีแสงในโซเชียล มา อยู่ฝ่ายตรงข้ามพ่อพายหรืออยู่ฝ่ายพ่อพาย พ่อพายก็ดัง เพราะพ่อพายคือช้างเผือก พ่อพายคือพระโพธิสัตว์ใครก็ทำอะไรไม่ได้ ส่วนใครที่เลือกอยู่ข้างตรงข้ามก็เตรียมรับกรรม หนักกว่าตะบองท้าวเวทพ่อพายกูจะบอกให้เลย ถูกไหม และคนที่ไม่ได้มาเหยียบในพื้นที่เลยไม่ต้องไปให้ความสำคัญใครเห็นด้วยพิมพ์คำว่าทรงพระเจริญและกดตองห้า คนที่ไม่เคยลงพื้นที่ไม่ว่าจะโด่งดังในโซเชียลขนาดไหน ไม่ต้องไปให้ความสำคัญ มันต้องมาลงพื้นที่ครับใครเห็นด้วยกดตองห้าและพิมพ์คำว่าทรงพระเจริญ นิมิตที่ผมเห็นความฝันที่คนผมเห็นผมฝันผมทำนายไว้ทุกอย่างจักเป็นดั่งคำเรามันเกิดมาตลอดในทุกๆดราม่าเรื่องนี้คุณก็เห็นกันแล้วว่าไม่ใช่มีแค่2องค์เป็น3องค์ นี่พิสูจน์แล้ว ช้าง3องค์จะกระทืบพวกเปรตนรกบอกแล้วว่ายุคต่อไปจะเป็นยุค9ยุคท้าวเวสสุวรรณยุคนี้คือยุค8ยุคพญานาค2547ถึง2567พี่อัดเขาก็ไปเกี่ยวกับพญานาคไม่บอกว่าที่ไหน ก็โดนกลับมาเจ็บอยู่เหมือนกัน แล้วยุคนี้จะเข้ายุคท้าวเวสเลข9ท้าวเวสดูแลช้างเผือกนะครับ ท้าวเวสนี่ความลับสวรรค์เลยนะ ใครอยากรู้กดตอง7ทรงพระเจริญถูกพี่อัมพร ใครอยากรู้กดตอง7จะเข้ายุคท้าวเวสสุวรรณแล้วปี 2568 และท้าวเวส เป็น หัวหน้าท้าวจาตุมมหาราชิกา อยู่ทิศเหนือ พญานาคอยู่ทิศตะวันตกท้าววิรูปักษ์ คือยุคพญานาคคือยุคนี้ยุค8ท้าววิรุณหกอยู่ทิศใต้ดูแลผี ท้าวทัตรสคือพระอินทร์ อยู่ทิศตะวันออก เทวดาเล่นเสียงพิณคนทัน พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ท้าวเวสเป็นเพื่อนและเป็นหัวหน้าของพญานาค ก็โดนไปแล้วไปยุ่งเรื่องพญานาคก็โดนไปแล้วเละ พี่จีเนียสอะ เละ นี่จะมายุ่งกับพระอินทร์เคลียร์ไหม พญานาคอยู่ที่ตะวันตก พี่จีเนียสก็ไปแล้วไปตรวจสอบสถานที่แห่งหนึ่งไปแล้วก็ถอยกลับมา หาไม่เจอหัวแล้ว ไลฟ์สดทีคนดูไม่ถึงพันแล้วแต่ก่อนคนดูเป็นหมื่นนั่นคือทิศตะวันตกทิศท้าววิรูปักษ์ ตอนนี้มายุ่งเรื่องช้างเอราวัณคือพ่อพาย เป็นเพื่อนของพระอินทร์ ท้าวทัตรส ก็ไปแจ้ง112เข้าอีก ช้างเอราวัณเพื่อนพระอินทร์โดนอีก เมื่อ2 ปีที่แล้วไปทิศตะวันตกนี่มาทิศตะวันออก ใครเห็นด้วยกดตอง8เข้าใจหรือยัง จะรอดไหม ท้าวเวสสุวรรณเขาคุมเขาเป็นหัวหน้า ท้าวจาตุมมหาราชิกา ไปครบเลย ทิศใต้ท้าววิรุณหกดูแลผี ก็ไปยุ่งกับหมอปลา ที่จีเนียสอ่ะก็โดนหมอปลาอัดกระเด็นมา ทิศใต้ท้าววิรุณหกดูแลผีหมอปลาเขาดูแลผีอยู่ไม่เห็นเหรอ ก็โดนอัดกระเด็นมาก็ทะเลาะกันก็มีปัญหากัน เสร็จจากหมอปลา ก็ไปเรื่องไอ้กกอกเรื่องพญานาคก็โดนเล่นมา อันนั้นทิศตะวันตก อันนี้มาเอราวัณอีกแล้ว แล้วท้าวเวสเขาอยู่ทิศเหนือพี่ธนบดีเขาเกิดปีหนู คือทิศเหนือ พระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณ รอบนี้จะรอดไหมโดนไป2 ดอกแล้วนะนี่ดอกที่3เล่นครบทุกทิศเลยนะพี่ใครเห็นด้วยกดตอง9นี่เตือนไว้ เดี๋ยวก็ได้รักษามะเร็งอย่างพี่ชูวิทย์หรอก ชัดหรือยังเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนี่พูดชัดๆไม่มีใครรู้นี่ความลับสวรรค์ ใครเห็นด้วยกดตอง9หัวใจ3ดวง ท้าววิรูปักษ์คือพญานาค2 ปีที่แล้วก็ไปมาพี่จีเนียสเนี่ยจีเนียสแปลว่าอะไรพิมพ์ที่ไม่อ่าน ก่อนจะไปพี่จีเนียสก็ไปมีปัญหากับหมอปลาท้าววิรุณหกทิศใต้หมอปลาเกิดปีม้าอยู่ทิศใต้ หมอปลาเกิดปีม้าครับอยู่ทิศใต้ครับท้าววิรุณหกครับ มีเรื่องกับหมอปลาก่อน ใช่ไหมที่หมอปลากับทนายตั้มพากันไปแจ้งความเขาว่า พาไอ้ลุงยามไปแจ้งความอ่ะ เล่นหมอปลาก่อนอยู่ทิศใต้เล่นผีก่อนคนดูแลผีท้าววิรุณหกเสร็จไปเล่นพญานาคนี่มาเอราวัณอีกแล้วท้าวทัตรส ท้าวทัตรสคือพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ พี่จะเล่นครบทุกทิศเลยเหรอเดี๋ยวปี69พี่ไปเล่นท้าวเวส ครบ4 ทิศเลยล่ะพี่ ระวังจะไม่ตายดีนะคะ นี่เตือนไว้ชัดยังนี่ความลับสวรรค์ จำได้ไหมเนี่ยใครจำไม่ได้ไปดูซ้ำจบ แจ้งมา จะ112จะ224จะ456จะ362จะ428จะ5 2 10จะ6 2 12มาตราไหนก็มาแจ้งเถอะ กูเนี่ยรู้ความลับสวรรค์จบไม่สวยหรอกจบจะกลับไปหาพี่กองแล้วสวัสดี ตามนั้นโพไซดอน ไปดูซ้ำลืมทำไฮไลท์ด้วย